สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำขนมต้มใบเตยกันครับเป็นเมนูขนมไทยโบราณอีกเมนูหนึ่งนะครับที่จะพบเจอบ่อยๆในงานพิธีสำคัญต่างๆนะครับงานพิธีมงคลเดี๋ยวนี้หาทานได้ยากแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วทำได้ไม่ยากเลยนะครับวันนี้ Daddy จะมีวิธีการทำขนมต้มใบเตยนะครับที่แป้งเหนียวนุ่มหนึบไส้หวานมันกำลังดีเลยนะครับแล้วเราเพิ่มความหอมด้วยงาขาวงาดำไปอีกนะครับเมนูนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึกขูดนะครับ200 กรัม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ150 กรัม น้ำมะพร้าว50 มิลลิลิตรเกลือเศษ1/4 ช้อนชา ต่อไปเป็นมะพร้าวขูดนะครับเป็นมะพร้าวอ่อนนะครับขูด1ลูกแล้วก็เกลือเศษ1/4 ช้อนชาครับ อันนี้เราจะใช้โรยหน้านะครับ ต่อไปเป็นแป้งข้าวเหนียว300 กรัม กะทิ150 มิลลิลิตร น้ำใบเตยนะครับเรานำน้ำเอาใบเตยนะครับไปปั่นแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะครับใช้110 มิลลิลิตรนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำมะพร้าวสำหรับโรยหน้านะครับเราใช้มะพร้าวอ่อนขูด1ลูกนะครับผสมกับเกลือ ประมาณ1/4 ช้อนชานะครับแล้วก็คลุกให้ทั่วนะครับจากนั้นเราเอาไปนึ่งประมาณ5นาทีครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำไส้นะครับใส่น้ำมะพร้าวลงไปนะครับตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ คนจนน้ำตาลละลายนะครับพอน้ำตาลละลายแล้วเราใส่เกลือลงไปครับ จากนั้นคนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเรานำมะพร้าวขูดใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็กดกดบี้ๆนะครับให้มะพร้าวเนี่ยมันดูดน้ำเชื่อมเข้าไปนะครับ เราก็ คั่วไปเรื่อยๆนะครับจนไส้เนี่ยมันแห้งเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับมันจะทำให้ไส้ของเราเนี่ยมันมีความหอมนะครับแล้วก็จะแห้งเดี๋ยวเราจะเอาไปปั้นนะครับ นี่นะครับแห้งประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เราไปพักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ พอครบ5นาทีนะครับมะพร้าวอ่อนที่เรานึ่งไว้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ไส้ขนมนะครับจะมีรสชาติหวานมันนะครับแล้วก็เค็มนิดๆนะครับ เราจะคั่วให้มัน
แล้วหากินอีกคำครับ
เนื้อมันเนี่ยค่อนข้างแห้งนะครับเวลาเราเอาไปทำขนมต้มเนี่ยเราจะต้องปั้นด้วยนะครับถ้ามันแฉะเนี่ยเวลาเราปั้นเนี่ยมันจะแตกนะครับ นี่นะครับเด็กๆก็ชอบทานนะครับเฉพาะไส้นี้ก็อร่อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาทำเนื้อแป้งกันนะครับ ใส่แป้งข้าวเหนียวลงในอ่างผสมครับจากนั้นเราก็เติมน้ำใบเตยลงไปครับสลับกับน้ำกะทินะครับค่อยๆเติมแล้วเราก็ขยำไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับเติมสลับกันไปนะครับ สีของ น้ำใบเตยนะครับแล้วก็กะทิเนี่ยมันก็จะได้เข้ากันง่ายขึ้นนะครับ เราจะปั้นไปเรื่อยๆนะครับจนแป้งเนี่ยมันไม่ติดมือเลยนะครับ นี่นะครับพอแป้งเป็นก้อนแบบนี้นะครับไม่ติดมือก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำไส้ที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะครับเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆครับ ขนาดนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับลูกเล็กลูกใหญ่ได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ปั้นแป้งนะครับเป็นก้อนกลมๆ แล้วก็แผ่ออกแบบนี้นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไส้เนี่ยใส่ลงไปตรงกลางครับ ถ้าเราปั้นไส้ใหญ่นะครับ ตรงตัวแป้งเนี่ยก็จะต้องใหญ่ตามนะครับ จากนั้นเราก็ปิด ตูดแบบนี้นะครับบี้ปิดตูดแบบนี้แล้วก็คลึงให้เป็นรูปวงกลมนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเอาไปต้มเนี่ยมันก็จะขยายขึ้นอีกนะครับ นี่นะครับจากนั้นเราก็ตั้งหม้อให้ร้อนนะครับใส่น้ำเปล่าลงไปพอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็นำขนมต้มเนี่ยลงไปต้มได้เลยนะครับ ต้มจนขนมต้มลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับเราก็จะต้มต่ออีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับ พอครบ 2-3 นาทีแล้วเราก็ตัก เอามาคลุกกับมะพร้าวอ่อนที่เรานึ่งไว้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะครับเราจะคลุกตอนที่มันยังร้อนๆอยู่นะครับมะพร้าวมันก็จะได้ติดดีนะครับใครจะใช้เป็นมะพร้าวขูดมะพร้าวทึนทึกขูดก็ได้นะครับ แบบเดียวกับที่เราทำไส้เลยนะครับแต่ถ้าเราใช้มะพร้าวอ่อนเนี่ยมันก็จะมีความหอมความนุ่มของเนื้อมะพร้าวนะครับมันก็จะได้รสชาติแล้วก็ texture เนี่ยที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับอย่างโบราณเขาใช้มะพร้าวทึนทึกขูดนะครับบางคนอาจจะทานไปแล้วรู้สึกว่ามันแห้งเกินไปนะครับถ้าเราใช้มะพร้าวอ่อนเนี่ยมันก็จะมีความนุ่มความหอมความละมุนของเนื้อไปอีกนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราโรยด้วยงาขาวงาดำนะครับ เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ อันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็โรยได้ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ที่เราใส่นี้เพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขนมต้มใบเตย ขนมไทยโบราณที่เริ่มหาทานได้ยากแล้วนะครับ แต่วิธีการทำนี้ไม่ยากเลยนะครับ จะทำขายทำทานทำเป็นของฝาก หรือว่าทำไว้ใช้ในงานพิธีสำคัญต่างๆก็ได้นะครับ เพื่อนๆลองทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ